สี่ สูตรสมุนไพร บำรุงปอด แก้หอบหืด และแก้วัณโรค สูตรที่หนึ่ง บำรุงปอดและแก้หอบหืด สมุนไพรที่ใช้ได้แก่ แก่นฝาง ใบมะคำไก่ แก่นแสมสาร เถาวัลย์เปรียง อย่างละ สามสิบห้ากรัม วิธีทำ นำทั้งหมดใส่หม้อต้ม เติมน้ำให้ท่วม ต้มให้เดือด สิบห้า นาที วิธีรับประทาน กินครั้งละ หนึ่ง แก้วกาแฟ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ต่อวัน หมดแล้วเติมน้ำเท่าเดิม ต้มกินเรื่อยๆ จนตัวยาจืด สูตรที่สอง บำรุงปอดและแก้วัณโรค สมุนไพรที่ใช้ได้แก่ ขิง มะตูมอ่อน หัวแห้วหมู ว่านน้ำ บอระเพ็ด รากกระทกรก รากตำลึง มะไฟเดือนห้า ดอกชะพลู อย่างละ สิบห้ากรัม วิธีทำ นำสมุนไพรทั้งหมดบดเป็นผง ค่อยๆเติมน้ำผึ้งให้ละลายเข้ากับสมุนไพร ปั้นให้กลมขนาดเท่าเม็ดยา วิธีรับประทาน กินครั้งละ หนึ่งเม็ด สามเวลาก่อนอาหาร กินไปเรื่อยๆจนหมด สูตรที่สาม ลดอาการปอดอักเสบ สมุนไพรที่ใช้ได้แก่ ฟ้าทะลายโจรสดครึ่งถ้วย ใบเตยหอมสดหนึ่งถ้วย และน้ำสะอาดห้าถ้วย วิธีทำ หนึ่ง นำสมุนไพรมาล้างน้ำให้สะอาด แล้วหั่นเป็นท่อนๆ สอง นำสมุนไพรใส่หม้อ เติมน้ำให้ท่วม และต้มให้เดือดพล่าน สาม เคี่ยวประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ยกลงจากเตา นำไปแช่เย็นพร้อมดื่ม สูตรที่สี่ ละลายเสมหะ แก้ไอ และแก้หอบหืด สมุนไพรที่ใช้ได้แก่ เนื้อมะขามป้อมที่แกะเม็ดแล้ว น้ำต้มสุกหนึ่งถ้วย น้ำเชื่อมตามใจชอบ น้ำมะนาวตามใจชอบ เกลือและน้ำแข็ง วิธีทำ หนึ่ง ใส่เนื้อมะขามป้อมและน้ำต้มสุกลงในเครื่องปั่น สอง ปั่นจนละเอียด กรองเอาเฉพาะน้ำ สาม นำน้ำมะขามป้อมมาปั่นรวมกับน้ำเชื่อม มะนาว เกลือและน้ำแข็ง